สวัสดีครับ ชื่อเนฟ นี่เราอยู่ในช่อง stone_nev และอยู่ใน challenge challenge อะไรวะ
No.
อ๋อ challenge ทำเสียงเล็กครับ และคลิปนี้ผมจะทำเสียงเล็กทั้งคลิป งั้นไปเริ่มกันเลย
No.
ก็เก็บมาแล้วนะครับ ว้าว สตีฟตีกันอยู่ครับสตีฟตีกันอยู่ว้าว ว้าวอลิสมาหากูแล้ว กูไปละ ว่าไงอลิส อ้าวชิบหาย ผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะไม่ไปไหน จะได้เขียนไม่ไปไหนมันก็ไม่สนุก งั้นผมไปนี่เลย เอาวะ อ้าว นี่มันคือ สตู สโตปิดสตูปิดสโตบิด What the fuck สตูปิดคิวนะครับ ทำให้กูพูดเหมือนคนอะไรวะ อ๋อชิบหายละ ไปแล้วไปแล้ว อย่ามาหา เอ้า นั่นมัน ที่แอบ เราขอร่วมด้วย ใครเป็นนะ ผมเดาว่าสองคนนี้น่าจะเป็นแน่เลยสามสอง เป็น ไม่เป็น นั่นไง ดึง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 ตึงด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 ึงชิบหาย อ้า ชิบหาย ชิบหายชิบหาย ชิบหาย ชิบหายชิบหาย ชิบหายชิบหายชิบหายไอ้วะพี่ คุณครูวิ่งทำไมเนี่ย รอดได้ยังรอดรอดรอดครับ ว้าว เชี่ยรอดไปอีกแล้ว อ้าว no why why อ้าว ผมตายหาครับ โดยอาจารย์เนี่ยฮะ ว้าว อ้าว เออชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ไม่ใช่เนี่ย ชิบหายเนี่ยเสียงกูเนี่ย เสียงผมเริ่มหมด ปอแปะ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  แปะกันมันเลย บูม บูม ไม่ไปไหน ว้าวดูเหมือนบ้า ปอแปะ ปอแปะปอแปะ ปอแปะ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 แปะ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 อ้าว ไม่เอาแล้ว อ้าว ไอ้ไอ้เดี๋ยว ไม่เอานะ อย่าตามนี้มานะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ ว้าว ผมอยากให้ทุกคนเห็นเวลานี้มากเลย เนี่ยตีห้าแล้วเนี่ย ผมจะขึ้นตรงนี้ยังไงวะเนี่ย โอ้ ไปละ ไปละอย่ามาตามกูนะ อย่าหันมาทางนี้ อืม อ๊อฟ อ้าว เราอยากรู้มากแล้วผมจะขึ้นตรงนี้ยังไง จะขึ้นตรงนี้ยังไงวะ หรือว่าต้องขึ้นตรงนี้ มา อุ้ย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 ว้าว อ๋อเหมือนเหมือนทีนที่จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เสียงผมเริ่มไปทีละนิดละ
ดูเธอช่างน่ารักอะไรขนาดนี้ก็อยากจะเข้าไปทักเธอเลยนะ baby ก็เธอมันน่ารักเกินไป
ชิบหายละ ชิบหาย อ้าว ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชม
เธอมันน่ารักเกินไป ดูเธอช่างน่ารักอะไรขนาดนี้ก็อยากจะเข้าไปทักเธอเลยนะ
ง่าย ง่ายยังไง
baby ก็เธอมันน่ารักเกินไป เธอมันน่ารักเกินไป ก็พี่มันคนกระจอกก็เลยไม่อยากจะบอกไป ก็ชอบเธอมาตลอดคือความรู้สึกข้างในใจ ก็อยากจะบอกไปแต่ว่ามันพูดไม่ได้ไง คนรักของเธอคงมีเป็นร้อยแล้วพี่จะสู้เขาได้ไงเจอเธอครั้งแรกก็แบบว่าใจมันเต้นรัว
ความสามารถที่มี แล้วก็ปะ
ไอ้ปอนก็ทักมาบอกมันบอกกับผมคนนี้ชัวร์อะแต่ผมยังไม่ชัวร์เรากลัวจะกลายเป็นเหมือนเดิมแล้วจะให้ผมนั้นทำยังไงก็เธอมันน่ารักเกิน
ผมว่าเสียงมันอ้าว
เอ้ย พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะทำอย่างไร
เอ้ย
ก็พี่รักหนูจะให้พี่ทำยังไง
ว่าย
ก็หนูน่ารักจะให้พี่ทำยังไง
เอาละ ไปต่อยกันนะครับ
ก็ลงไปแล้วจะให้พี่ทำยังไง
ตัวอะไรวะ
โอ้จะมองทางไหนก็น่ารักเหลือเกิน
ศึก
จะทำยังไงก็ โอ้มันเกินไปเกินไปใจผมแทบละลาย
โงกุลเหรอ ทำไมใส่ชุดโงกุลแล้วมันหน้าตาเป็นฟรีเซอร์วะ
ดูเธอช่างน่ารักอะไรขนาดนี้ก็อยากจะเข้าไปทักเธอเลยนะ baby ก็เธอมันน่ารักเกินไป
เดี๋ยววะหน้าตาฟรีเซอร์วะ นี่มันหน้าตาเอเลี่ยนชัดๆแอะนี่อย่างงี้ตีแล้วอ้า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 ว
เธอมันน่ารักเกินไป ดูเธอช่างน่ารักอะไรขนาดนี้ก็อยากจะเข้าไปทักเธอเลยนะ
ศึก กับเอเลี่ยนกับเป็ดกับกาบ นี่เอเลี่ยน
baby
เอเลี่ยนอ่ะมี infinity กันด้วย
ก็เธอมันน่ารักเกินไป
นี่มันทานอส
เธอมันน่ารักเกินไป
ชัดๆโอ้ยเสียงผมเริ่มไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้
เริ่มไปเรื่อยๆ เป็ดมาแล้ว นี่มันห่านนี่หว่า นี่มัน ห่านหรือตุนปากเป็ด
ดูเธอช่างน่ารักอะไรขนาดนี้ก็อยากจะเข้าไปทักเธอเลยนะ baby ก็เธอมันน่ารักเกินไป
ตุนปากเป็ดนี่หว่า ว่าไงพวก ให้อยู่กับฉันใช่ไหม นายจะไม่ตีฉันใช่ไหม พยักหน้าเออนั่นแหละไม่ตีกันนะ
เธอมันน่ารักเกินไป
อืม แจ๋มมาก
ดูเธอช่างน่ารักอะไรขนาดนี้ก็อยากจะเข้าไปทักเธอเลยนะ
สัญญาว่าไม่ตีกัน ถ้าเกิดมันเป็นกูตีมึงเนี่ย
baby ก็เธอมันน่ารักเกินไป
แปะ แปะแปะ
เธอมันน่ารักเกินไป ก็พี่มันคนกระจอกก็เลยไม่อยากจะบอกไป
อ้าว อย่าตามมา
ก็ชอบเธอมาตลอดคือความรู้สึกข้างในใจ
อย่าตามมา
ก็อยากจะบอกไปแต่ว่ามันพูดไม่ได้ไงคนรักของเธอคงมีเป็นร้อยแล้วพี่จะสู้เขาได้ไงเจอเธอครั้งแรกก็แบบว่าใจมันเต้นรัว
ตุนปักเป็ดตุนปักเป็ดอ่ะ ขี่ก็ไปเอาคนอื่นก็ได้
ไอ้ปอนก็ทักมาบอกมันบอกกับผมคนนี้ชัวร์อะแต่ผมยังไม่ชัวร์เรากลัวจะกลายเป็นเหมือนเดิมแล้วจะให้ผมนั้นทำยังไงก็เธอมันน่ารักเกิน
อย่าตีกันนะพวกตุนปักเป็ด
เอ้ย พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะทำอย่างไร ก็พี่รักหนูจะให้พี่ทำยังไง ก็หนูน่ารักจะให้พี่ทำยังไง
ไม่
ก็ลงไปแล้วจะให้พี่ทำยังไง โอ้จะมองทางไหนก็น่ารักเหลือเกิน จะทำยังไงก็
พอละไม่เอาละ
โอ้มันเกินไปเกินไปใจผมแทบละลาย
พอละ ไม่เอาละเกมนี้ ไม่เอาละ TNTRUN
ดูเธอช่างน่ารักอะไรขนาดนี้ก็อยากจะเข้าไปทักเธอเลยนะ
พอละ เนี่ย
baby ก็เธอมันน่ารักเกินไป เธอมันน่ารักเกินไป ดูเธอช่างน่ารักอะไรขนาดนี้ก็อยาก